ในงานนี้มีไฮไลท์เด่นๆหลายงานด้วยกันนะครับในโอกาส 50 ปีกรมวิชาการ เพราะฉะนั้นในเรื่องของผลงานวิจัยด้านการเกษตร ต่างๆที่สำคัญนะครับในโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในโอกาส ขึ้นปีที่ 51 เราจะได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้ มาให้กับพี่น้องประชาชนผู้สนใจผู้ประกอบการได้ชมกัน ทั้งในเรื่องของการเตรียมพร้อม ในเรื่องของการรับสภาพ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศหรือเอลนีโญแล้วก็ในเรื่องของการเตรียมการบริหารก๊าซเรือนกระจกภาคการเกษตร การคำนวณคาร์บอนเครดิตภาคการเกษตร สิ่งเหล่านี้รวมไปถึงเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆของภาคการเกษตร และรวมไปถึงในเรื่องของโครงการพระราชดำริสำคัญสำคัญ รวมไปถึงท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร และสหกรณ์ท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์ก็จะมาเปิดงานในบ่ายวันที่ 19 แล้วก็มีการเสวนาต่างๆ กับผู้ประกอบการผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างมากมาย งานนี้ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ต่างๆ ที่ผู้เข้าร่วมงานจะได้นะครับ ยังมีเรื่องของการชิงรางวัลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์กับพวกเราด้วยเช่นเดียวกันครับ ขอเชิญชวนนะครับ